สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแก้มก็จะมาเจอกับนี่ค่ะ เจ้าแมมตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่นะทุกคนแมมตัวนี้คือใครเลี้ยงแคคตัสนี่คือไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะคะเออเพราะว่า เอ่อเป็นแมมที่น่ารักนะคะ หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวแก้มให้ดูก่อน ให้ดูก่อนนะคะนี่ เดี๋ยวแก้มลืมให้ดูเดี๋ยวเอาต้นเล็ก มีต้นเล็กไหมนะ นั่นแหละค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยน้องเขาชื่อน้องอิรุซามุนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะคะอิรุซามุเขาก็จะมีลักษณะแบบว่าผิวสีเขียวเข้มเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีความมีปุยอย่างเงี้ยค่ะ ปุยขาวๆขึ้นมานะคะ แบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีหนามอยู่นะหนามนิดนึงค่ะหนามตรงปลายปลายจุกเขานะคะ ปลายภูของเขาแหละทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเห็นชัดเจน นี่มองมาจะเห็นเหมือนแบบว่ามีมีหนามขาวๆสีนั่นสีนี่นะคะ นี่เป็นปลายขึ้นมานะคะ ตรงนี่ อันนี้เขานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะเห็นไหมเขียวเข้มมากนะทุกคนเขียวเข้มมากๆนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องแมมอิรุซามุมีความน่ารักมากนี่เห็นไหมความปุยเขาน่ารักจริงๆนี่นะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็คืออ่า เขาชื่ออิรุซามุเนี่ยใครเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนแก้มแก้มเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะคะ ก็จะรู้เลยว่าเอ๊ะมันเป็นแบบทำไมเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะคะอิรุซามุนะคะ ก็คือสายพันธุ์นี้นะคะเขาถูกพัฒนามาจากคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าอิรุซามุหรือว่าอ่าปุยหิมะนั่นเองทุกคนนี่เหมือนปุยหิมะมากทุกคน นี่นะคะ จากประสบการณ์จริงที่แก้มเคยไปญี่ปุ่นแล้วก็ เออมันเหมือนปุยหิมะจริงๆทุกคนเหมือนมาก เหมือนมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ นั่นแหละเขาชื่ออิรุซามุนะคะแปลว่าปุยหิมะนั่นเองนะเห็นไหมเหมือนหิมะมาก เหมือนนุ่นบ้านเราอยู่นะทุกคนก็เหมือนนุ่นบ้านเราอยู่นะ <laughs> แต่ก็แบบเนาะเป็นปุยหิมะนะคะ ทุกคนนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเราต้นเล็กของมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่เห็นไหมต้นเล็กของเขายังยังเขียวๆอย่างนี้อยู่เลยนะแต่จริงๆอายุก็คือประมาณแบบโอ้ไม่ใช่ปีปีปีครึ่งนะจะสองปีหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ประมาณปีปีนิดๆนะคะ ต้นเล็กๆบางต้นเขาก็จะออกปุยนี่ แต่ออกไม่เยอะนะคะ เราต้องเลี้ยงให้อ้วนก่อนนี่ โตกว่านี้นะ ให้โตกว่านี้นะคะ นี่ พอเริ่มโตแล้วเริ่มมีปุยทุกคนเห็นไหมน่ารักมากนะ ปุยเขาจะรอบล้อมรอบต้นเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นเอ่อแมมมิลาเลียเนาะเออสายพันธุ์แมมนะคะอิรุซามุนั่นเองเนาะสายพันธุ์แมมเขาจะมีดอกล้อมรอบต้นนะคะ อ่ะอุ้ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ยกตัวอย่างนะคะนี่เขาก็จะมีล้อมรอบต้นเลยนะคะ ซึ่งลักษณะเด่นของอิรุซามุมันน่ารักมากๆเลยคือ มีปุยสีขาวแล้วยังมีดอกสีชมพูค่ะทุกคนเห็นไหมถ้าโชคดีเขาก็จะบานล้อมรอบหัวอย่างนี้นะคะ อันนี้ของแก้มยังไม่บานขนาดนั้นนะเออนะประมาณนั้นเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าต้นนี้เขาออกหรือยัง ต้นนี้ก็เริ่มมีติดตุ่มดอกแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมอ่าอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยเนาะราคาไม่แรงมากนะคะ ทุกคนแต่ถ้าต้นใหญ่อย่างนี้แล้วมีปุ๋ยอย่างนี้แล้วก็ก็ราคาแรงอยู่นะตามอายุของเขานะคะ ถ้าใครแบบว่างบน้อยก็สามารถซื้อต้นเล็กไปเลี้ยงได้ เพราะว่าพวกนี้ถือว่าเป็นไม้เขียวเลยทุกคนไม้สีเขียว อย่างที่บอกแล้วสังเคราะห์แสงได้เร็วกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะคะ คือโตเร็วโตเร็วนะอ่าบอกเลยว่าอิรุซามุนี่โตเร็ว แต่ว่าคุณก็จะต้องระวังโรคเขาหน่อยเพราะว่าความชื้นขึ้นเร็วมากนะคะสำหรับที่แก้มเลี้ยงอิรุซามุทุกคนสังเกตเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นนะคะ มีค่าความชื้นเลยนะนี่ นี่ คือความชื้นเขาเนี่ยเห็นไหม เกาะตามแบบนี้เลยเห็นไหมแก้มก็ยังไม่ไม่ได้ยอมทิ้งเขาก็เลี้ยงเขาให้เขาสวยๆนะคะ เห็นไหม ไม่ยอมทิ้งปกติคนที่เลี้ยงสวยๆเขาจะไม่เป็นอย่างนี้นะเขาจะอ้วนสวยเลย นี่เห็นไหมเขาก็จะอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะไม่มีแบบ เนี่ยเหมือนแบบโดนรดน้ำอะไรเงี้ยคือจะเขียวไปหมดเลยสวยนะคะ เพราะว่าวิธีรดน้ำของแก้มคือแก้มรดแบบ รดตั้งแต่บนหัวเลยทุกคนใช้สายยางรดอะนะคะ ถ้าใครแบบว่าทนุถนอมเขาหน่อย ถ้าเขามีปุ๋ยแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาแบบว่าเขาเรียกอะไร เอา เอาขวดหรืออะไรนะคะอ่าลดลดตามรอบอย่างนี้เอาอะ แต่มันใช้เวลานานนะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงหลายต้นอะมันก็ต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะลดเพื่อที่จะไม่ให้หัวเขาโดนน้ำเออความปุยอะไรอย่างเงี้ยความสวยของเขาก็จะอยู่เหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ แต่นี่คือแก้มลดแบบลดตามปกติเลยนะคะ ก็เลยอ่าหน้าฝนเมื่อกี้ด้วยค่อนข้างจะโดนความชื้นเยอะนะคะ แต่ก็ยังดีนี่เห็นไหม บางต้นก็แบบเห็นไหมเจอราสนิมไปแล้วทุกคน แต่อันนี้แก้มก็ยังรักษาอยู่นะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาฉีดฉีดเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รอเอาดอกเขาอืม รอเอาดอกเขาผสมพันธุ์นะคะ ส่วนอิรุซามุนี่ทุกคนจริงๆเห็นไหมเขาเขามีหน่อนะ เขามีหน่อนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาคือหน่อก็ได้ แล้วก็เมล็ดก็ได้ คือนิยมนิยมความนิยมของเขาสายแมมก็ต้องเป็นเมล็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า สายแมมเนี่ยดอกเขาออกเยอะสามารถผสมพันธุ์ได้เยอะนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็โตเร็วได้ละอิรุซามุนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ค่อยมีเด็ดหน่อนะคะ ก็คือเป็นไม้เมล็ดอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะ เวลาเราไปซื้อก็ <laughs> เลือกเอากับขนาดของเงินของเรานะคะ ต้นเล็กก็เลี้ยงแป๊บเดียว เดี๋ยวก็โตนะคะอ่า อันนี้อยู่กับแก้มมาก็ ก็เกือบสองปีแหละทุกคนนี่นะ เห็นไหมสองปี นะคะ ก็มีต้นตายบ้างไม่ตายบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยทนุถนอมเท่าไหร่นะคะ โอเคไหม แล้วแก้มอยากจะบอกว่าทุกวันนี้นะคะอิรุซามุนะ คือถูกพัฒนาสายพันธุ์ด้วยนะ ปกติคือจะออกแบบ เนี่ยออกแบบแค่นี้นะคะ ออกปกติออกมาออกมามากกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วแต่ความความสมบูรณ์ของเขา ทุกวันนี้มีการพัฒนาสายพันธุ์เป็นซูเปอร์ซูเปอร์อิรุซามุนะคะซูเปอร์ปุยเขาเรียกแบบ ตัวซูเปอร์ก็คือปุยของเขาเนี่ยจะมีความหนาใหญ่ใหญ่ขึ้นมากกว่าปกติ ตัวนี้แก้มคิดว่าตัวนี้ของแก้มมันซูเปอร์อยู่นะเนี่ยทุกคน เนี่ยตัวนี้ซูเปอร์อยู่นะคะ ซูเปอร์เขาก็จะมีอย่างเงี้ยนะคะ คือคือบึ้มเลยอ่ะปุยเขาจะแบบเหมือนปุยสีขาวเต็มทั้งต้นเลยอันนี้สังเกตเห็นไหม อืมเพราะว่าตัวอื่นๆของแก้มได้ขายไปแล้วทุกคนมันก็เลยตัวอย่างจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ตัวนี้แก้มคิดว่ามันเป็นซูเปอร์นะ นี่ตัวซูเปอร์เขาจะมีความแบบว่าปุยออกมาเยอะๆทุกคนอืมอันนี้ยังยังออกไม่เยอะนะแต่ถือว่าออกแบบว่าค่อนข้าง ค่อนข้างอันนั้นเลยอ่ะมาดูตัวนี้ตัวปกติอ่าตัวปกติจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะก็จะมีความแบบว่าปุยออกตามซอกอย่างนี้นะคะใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ ค่ะก็ยังมีความน่ารักอืมแต่ตัวซูเปอร์เวลาออกมาคือขาวโพลนไปทั้งตัวเลยนะอันนี้ก็มีสิทธิ์จะขาวโพลนทั้งตัวแล้ว เห็นไหมนะคะอันนี้แต่ว่ายังน้อยอยู่นะเพราะว่าแดดกับ น้ำยังไม่ค่อยพอนะตอนนี้นะคะอ่าประมาณนี้เลยเนาะเนี่ยตัวซูเปอร์นะมีตัวซูเปอร์แล้วก็เวลาเราไปซื้อนะเขาอาจจะบอกว่าอ่าตัวซูเปอร์นี่คุณรู้เลยว่าโอ้ปุยเยอะราคามันก็เลยแรงประมาณนี้อ่านะคะ เพราะฉะนั้นอิรุซามุนะคะก็มีความน่าสะสมนะทุกคนราคาถูกราคาเบาแล้วก็เออต้องมีอ่ะคนที่เลี้ยง อ่า Cactus ต้องมี <laughs> นะคะ โอเค วิธีเลี้ยงของเขานะคะก็แก้มแก้มบอกเลยว่า Cactus ทุกต้นทุกสายพันธุ์เขาก็ต้องการแดดแหละนะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็ขั้นต่ำก็อยากได้แดดสัก ห้าถึงหก ชั่วโมงใต้สแลนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แก้มเลี้ยงอยู่ที่ แดดทั้งวันมีมีอยู่อยู่ใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ ก็สวยๆเลยรดน้ำก็เหมือนกัน สามสี่ วันครั้งนะคะหรือจะสัปดาห์ละครั้งก็ได้หรือเอ่อเวลาเราสังเกตแล้วดินมันแห้งสามารถรดได้เลยนะถ้าใครเลี้ยง ไม่เยอะก็สามารถสังเกตได้แต่ว่าแก้มเลี้ยงเป็นสวนก็จะใช้กะเวลาเอาว่า สามสี่ วันรดครั้งนึงหรือแบบถ้าหน้าหนาวอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งรดหน้าหนาวมันมีความชื้นสูงก็จะแบบสัปดาห์ละครั้งหรือแบบสิบวันครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องระวังด้วยหน้าฝนนี่ยิ่งไม่ต้องรดเลย หน้าฝนนี่เอาไปเลยสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะคะรดแบบโชยๆอ่าประมาณนั้นเลยนะคะถ้าหน้าร้อนเราก็รดตามปกตินะ สามสี่ วันรดครั้งหนึ่งประมาณนี้เลยนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างวิธีเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมเอ่ย อ่าบางคนถามว่าแก้มจ๋าอ่าเลี้ยงนานไปแล้วแล้วเมื่อไหร่จะออกดอกนะคะคุณก็เลี้ยงไปนี่แหละสักปี สองสามปีนี่ไงถึงที่แก้มบอกของแก้มเลี้ยงอันนี้น่าจะแบบ สองปีแล้วที่อยู่กับแก้มนะคะก็ออกดอกเรื่อยๆคือแก้มเก็บเมล็ดเขาได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวแก้มเอามาให้ดูคือแก้มเพาะจนแบบว่าเป็นลูกเขาแหละนะคะ อันนี้นานแล้วแหละนานแล้วนะคะ แต่คือเอามาเลี้ยงตั้งแต่ต้นอย่างนี้นะต้นแบบเล็กๆ นี่นะคะเดี๋ยวเอาให้ดูก็คือนี่คือต้นเล็กๆของแก้มที่แก้มเพาะจากต้นพวกนี้แหละนะคะเห็นไหมลูกของเขาก็จะแบบว่าสีเขียวตั้งแต่เด็กเลยนะคะก็เลี้ยงมาจนอย่างนี้แหละนะคะสองสามปีออกดอก ถ้าคนแบบว่ายิ่งซื้อต้นโตมาแล้วอ่ะก็อ่าก็ลดระยะเวลาการออกดอกเพิ่มเติมถูกไหมนี่เอาไปเลี้ยงไงสักปีปีครึ่งก็น่าจะจะได้แล้วค่ะบางคนก็ปีหนึ่งก็ออกออกปุยออกดอกแล้วนะคะ เย้โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำแค่น้องแมมอิรุซามุนี่แหละ อย่าลืมชื่อเขานะอิรุซามุนะคะทุกคน อย่าลืมไปเลี้ยงกันด้วย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจติดตามกันได้เลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ